ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง ตัว ไว้
มีข้างหน้ามีคน
มามีเอ้ยยึดจุด โอ้ยติดไฟติดไฟติดไฟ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 ไม่เลยโดนไฟ
ไม่ต้องกลัวกูจัดให้ละเดี๋ยวแป๊บนึง โอเค
ได้นะ แต่ซีหนึ่งโล่งนะ ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ยิงให้ตายเถอะ
มันมาด้านหลัง
ทุบอยู่อ่ะ อาตึ๊บทุบมาเลย
เหมือนปลากระป๋องอ่ะเหมือนปลากระป๋องระวังหลังนะระวัง
อยู่ตรงนี้ไหม
โอ้ยซ้ายระวังซ้ายเอ้ยระวังซ้ายซ้ายนอนอยู่มันนอนอยู่ เออนี่ โอ้ย เขายิงอะไรตั้ง23ตัว
เย้
แม่งเอ้ยยิงได้ตัวเดียวฮัลโหล
เข้ามาใหม่วะ บาส
Sot game.